คลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน อมตยาเวลเนส ศูนย์ฟื้นฟูดูแลสุขภาพด้วยน้ำพุร้อนเค็มแห่งแรกของไทย บริการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยจากโรคสโตรกและโรคอื่นๆ ใช้น้ำพุร้อนเค็มร่วมกับการทำกายภาพบำบัด กระตุ้นการไหลเวียนและลดความดันโลหิต ลดการอักเสบของข้อ ศาสตร์การรักษานวดแผนไทย ผสมการแช่น้ำพุร้อนเค็ม การพักผ่อน การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ครบครันที่อมาตยา น้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ท ที่พักพร้อมสปาแบบธรรมชาติส่วนตัว ผ่อนคลายกับสวนป่ากลางแจ้ง สปาน้ำพุร้อนเค็มส่วนตัวในห้องพัก บริการอาหาร ห้องประชุม และจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ที่น้ำพุร้อนเค็มรีสอร์ท วารีรักฮอตสปริงแอนด์เวลเนส วารีรักสวรรค์บนดินของผู้รักสุขภาพ บริการห้องพักที่สะดวกสบายท่ามกลางธรรมชาติ โปรแกรมบำบัดผ่อนคลายร่างกาย โยคะรีทรีต ลดความตึงเครียดเพิ่มความมีชีวิตชีวา เปิดผิวรับแร่ธาตุจากน้ำพุร้อน ภูมิปัญญาไทย นวดไทย นวดประคบสมุนไพร อาหารเพื่อสุขภาพจากวัตถุดิบพื้นถิ่น ที่วารีรักษ์ Hot Spring and Wellness อุทยานน้ำพุร้อนกระบี่ น้ำพุร้อนธรรมชาติ อุณหภูมิ 42 องศาเซลเซียส บ่อน้ำกลางธรรมชาติ มุมพักผ่อนส่วนตัว บริการห้องพัก อาหาร เครื่องดื่มครบครัน ที่อุทยานน้ำพุร้อนกระบี่ ณัฐาวารีน้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปา เติมพลังชีวิตด้วยการแช่น้ำพุร้อน ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ บริการห้องพักบรรยากาศสงบ และสระน้ำพุร้อนส่วนตัวที่ณัฐาวารีน้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านควนปลายนาฟาร์มสเตย์ รีสอร์ท ร้านอาหาร บรรยากาศกลางนาและสวนป่า อาหารรสเลิศ เมนูท้องถิ่นเพื่อสุขภาพ ห้องพักบรรยากาศเรือกสวนไร่นา และให้บริการเครื่องดื่มครบครัน ที่บ้านควนปลายนาฟาร์มสเตย์ ยักษ์สเปซ คาเฟ่สุดชิค กาแฟสูตรเข้มข้นจากแหล่งปลูกกาแฟคลองท่อม จิบเครื่องดื่มสบายๆสไตล์คนคูลที่ยักษ์สเปซ บนเส้นทางการเดินทางสู่คลองท่อมเวลเนส ครบทุกอรรถรสการให้บริการ คลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน แหล่งแร่ธาตุทรัพย์ในดิน กลิ่นอายความสดชื่นแห่งธรรมชาติ บริการฟื้นฟูบำบัด อาหารสุขภาพพื้นถิ่นรสดี เพิ่มพลังชีวีที่คลองท่อมเมืองสปา โครงการพัฒนาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมศักยภาพการขับเคลื่อนคลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อน ต้นแบบจังหวัดกระบี่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ กระทรวงวัฒนธรรม